มาปักชำได้นะคะ ตัด ตรงข้อนะคะ ก้านใบเขาก็จะ แทงเป็นต้นใหม่ขึ้นมา ก็เรียบร้อยนะคะ วันนี้ปลูกเสร็จเรียบร้อยทั้งออมชมพู เงินไหลมา สวัสดีค่ะ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ก็เป็นต้น ต้นไม้มงคลในตระกูลเงินไหลมา ออมเพชร ออมชมพู เงินไหลมาด่างขาว ซึ่งเขาอยู่ในที่ร่มเกินไป ทำให้ สีใบนะคะ ไม่ ได้ที่เท่าไหร่ สีใบไม่สวยเท่าไหร่ ก็จะมาเปลี่ยน เปลี่ยนที่ให้เขานะคะ หรือจากตรงนี้วัสดุที่จะใช้ในวันนี้ ก็จะเป็นมะพร้าวสับกับขุยมะพร้าวเป็นหลัก ใครมีเพอร์ไลท์ ใส่เพอร์ไลท์ได้นะคะ ลองก้นกระถางด้วยใบไม้ผุๆนะคะ จะเป็นถ่าน จะเป็นมะพร้าวสับ รองไปที่ก้นกระถางนะคะ เสร็จแล้วปุ๋ยที่จะใช้ในวันนี้ ก็เป็นปุ๋ยละลายช้า ปุ๋ยออสโมโคสนั่นแหละค่ะ จะเป็นสูตร สิบสาม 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 หรือ สิบหก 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 ก็นำมาใช้ได้นะคะ การปลูกไม้มงคลในวันนี้ เราจะใช้สตาร์เกิลจีในการป้องกันมดแมลงต่างๆนะคะ ไม่ให้มารบกวนวันนี้ใช้สตาร์เกิลจี ใส่ ไปพร้อมๆกับปุ๋ยรองที่ก้นกระถาง ป้องกันมดป้องกันแมลงที่จะมารบกวนต้นไม้นะคะ ใส่ไปประมาณ หนึ่งช้อนชานะคะ อันนี้ก็กันมดกันแมลงได้ เสร็จแล้วเราก็นำต้นไม้ ลงไปปลูกนะคะ วัสดุที่เราปลูกวันนี้เราผสมมูลไส้เดือนนะคะ ลงไปด้วยได้นะคะ สักหนึ่งส่วนสี่ต้นไม้ก็จะโตเร็วนะคะ มูลไส้เดือนก็ใช้ได้ดี รื้อออกมาได้เลยนะคะ ตัวนี้รากเขาไม่ลึกเท่าไหร่ เพราะว่าที่ตรงนี้เป็นที่สำรองเอาไว้นะคะ ไม่ได้ถาวร เราก็ ปลูกปักเอาไว้เผื่อย้ายกระถาง ตัวนี้ก็เป็นมูลไส้เดือนนะคะ ใช้ผสมกับมะพร้าวสับ ขุยมะพร้าว ที่เราจะปลูกคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วนำไปปลูกไม้ที่ เป็นไม้มงคลลักษณะไม้ที่ชอบความชื้นนะคะ เราใช้มะพร้าวสับขุยมะพร้าว เป็นหลักได้ ก็ปลูกลงไปค่ะ ปุ๋ยในวันนี้เรามีมูลไส้เดือนนะคะ ใส่ลงไปแล้ว มีออสโมโคส ตัวนี้ก็ปลดปล่อยธาตุอาหารมาให้กับต้นไม้มงคลนะคะ มือใหม่สามารถดูและทำตามได้นะคะ ก็ตัวนี้เป็นไม้ที่ดูแลไม่ยาก เงินไหลมาเป็นไม้ รอเลื้อย เป็นไม้หลัก นะคะ ถ้าเขาปลูกกับพื้นเลื้อยไปตรงไหน เขาก็เป็นมีตาข้อตาของเขาตัวนี้เขาสามารถเกิดเป็นต้นใหม่ได้นะคะ ถ้าหาหลักให้เขาเลื้อยเขาก็จะเลื้อยขึ้น แต่ถ้าเราปลูกกับพื้นดินเนี่ยเขาก็จะ ทอดเลื้อยไปได้อย่างรวดเร็วเราก็สามารถ ตัดมาปลูกมาปักชำได้นะคะตัด ตรงข้อนะคะก้านใบเขาก็จะ แทงเป็นต้นใหม่ขึ้นมาก็เรียบร้อยนะคะวันนี้ปลูกเสร็จเรียบร้อยทั้งออมชมพูเงินไหลมาด่างขาวออมเพชร นะคะก็ลักษณะนี้ทีนี้เราจะนำไปวางไว้ตรงแสงที่พอเหมาะนะคะแสงที่ไม่ใช่อยู่แดดนะคะก็ให้แสงส่องถึงประมาณสักหกสิบ ถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะต้นไม้ก็จะเติบโตอย่างรวดเร็วและสีใบเขาก็จะสวยกว่านี้เดี๋ยวมาอัปเดตให้ได้รับชมนะคะเมื่อต้นไม้แข็งแรงน้ำที่ใช้รดนะคะเพื่อนๆอาจจะใช้ เครื่องดื่มชูกำลังหนึ่งฝาผสมกับผงชูรสหนึ่งช้อนชาต่อน้ำห้าลิตรแล้วลดลาดลงไป ตอนที่เราปลูกต้นไม้ใหม่ๆแบบนี้เขาจะฟื้นตัวอย่างรวดเร็วนะคะก็ลองทำดูนะคะเพื่อนๆทำตามพินิจได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็คงลาไปก่อนเพียงเท่านี้มีความคืบหน้าในเรื่องของต้นไม้นะคะหมู่มวลพฤกษานานาพันธุ์แบบไหนชนิดไหนวิธีการต่างๆชื่อลักษณะการดูแลนะคะการขยายพันธุ์ก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ